ไอ้บ๊อบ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 เห็น R33 ผมไหมไอ้ R34 ผมไหมปืนสี่อยู่คันนี้ปืนสี่อยู่คันนี้
ไม่เห็นนะ R33 สีขาวหรอ
มากบสี่ดิมากบสี่ดิ
นะกบสี่
กบอยู่ไหมกบอยู่
ลง34ผมเห็นไหมข้างหลังอ่ะ
กบสี่กบสี่โดนเต็ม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 กบสี่โดนเต็ม
กบสี่จะพังกบสี่จะพัง
ควันขึ้นควัน
เดี๋ยวกบสี่ดิ
ควันแล้ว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 
พังออกไปซ่อมบอกเพื่อน
กบสี่กบสี่ล่วง
ล่วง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 
เอาดิมึงลงมึงลงลงสี่เลยมึงลงเลยมึงลงเลย
ลงนี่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 
เลยมึงจับกรุ๊ปได้ก่อนนะมึงลงก่อนเลย
พี่โดนยิงโดนยิงโดนยิงกบสีหมดนะ
โอ้โหชนกระเด็น
ไหนไหนไหนคันไหนคันไหนคันไหนปืน
ทำไมกูทำไม
คันนี้เหรอ R33 เหรอสีม่วงเหรอ
นำดินำดินำดิ
ไม่คันที่ตัวปืนบอล
พี่กักศพ
น้องลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมด
เอ็นตี้ปืน
ลงให้หมดนะเฮ้ยมาตี้
เล่นกัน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 เล่นกับเพื่อนน่ะเล่นกับเพื่อนดิ
กอกลมหน่อยพี่กอกลมหน่อยกอกลมหน่อยอย่าแยกกันอย่าแยกกันอย่าแยกกัน
โดนยิงนะ
นี่ปืนระวังปืนระวังปืนระวังมั่ง
ตกมาตกมา
ทำศพดิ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 
ตกมา
ให้บูหน่อยให้บูหน่อยให้บูหน่อยเดี๋ยวบูได้เดี๋ยวบูได้
บ้านหลังบ้านหลังบ้าน
บ๊อบบ๊อบสุดแล้วนะคันนี้ควันขึ้นนะควันขึ้นนะปืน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 ควันขึ้นนะ
ยางแตกหนึ่งยางแตกหนึ่ง
กดังต่อยลิงกดังต่อยลิงกดังต่อยลิงหน้ากดังต่อยลิงโล่งๆเลย
โอเค
ตกมากัก
มาตามมาตาม
เปลี่ยนมีด
เฮ้ยปืน33พี่ปืน33ในกลางไฟหน่อย
กลาง33กลางไฟคันไหนวะ
เพื่อนด้วยเพื่อนตายหนึ่งเพื่อนด้วย
พี่เพื่อนซ้ำอยู่เนี่ยพี่เนี่ย
เฮ้ยบัมบัมนี้บัมบัมไปหน่อยโดนยิงล้ม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บังเกอร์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 ไปช่วยในไฟบังเกอร์ไปช่วยในไฟเดี๋ยวปืนจะไล่ให้
เห็นแล้ว
พี่หน่อยพี่
ตามสามสีดำเอาหน่อย
เนี่ยมันมีตัวผมตัวหนึ่งอะที่ยางแตกปะตามสามอะ
นี่ผมไล่อยู่
ศพนะเดี๋ยวชุบเพื่อนให้
ยิ้มกับเพื่อนยิ้มกับเพื่อนดี
โดนเพื่อนโดน
ไอ้พี่เอาพี่ก่อน
ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้แล้วก็ศพด้วย
มันมาเอาเพื่อนมันมาเอาเพื่อนมันจะจุ่มศพ
เพื่อนนอนตายเยอะเห็นปะ
หลังบ้าน
ตรงรถไฟฟ้า
ไปไหนหมด
แตกหนึ่ง
เฝ้าศพแทนหน่อยเฝ้าศพแทนหน่อยช่วยเพื่อนอยู่
ไล่ไล่ R33 สีดำ
ไล่ปืนอยู่บ๊อบเนี่ย
ไล่ไล่ไล่อยู่เหมือนกันไล่ไล่เหมือนกันนี่คันนี้ก็จะพัง
หลังบ้านกลับมาเซตหน่อยนะใครเล่นหลังบ้านกลับมาเซตหน่อยนะ
ไอ้ใครมือว่างใครมือว่างมึงขึ้นรถดิขึ้นรถปั๊มรถมันดิเอาให้หมดดิตัวปืนน่ะบ๊อบเห็นตรงผม
นี่ผมไล่แม็กลาเรนอยู่เหมือนกันเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิผมแม็กลาเรนเนี่ยไล่สีดำเหมือนกันเนี่ยตอนนี้ควันขึ้นแล้ว
ผมไล่รถจะพังแล้ว
นี่ตรงผมนี่ตรงผมนี่
อย่าลืมเข้าบ้านนะ
ของผมพังแล้วของผมพังแล้ว
จะพังแล้วของผมจะพังแล้วของผมจะพังแล้วเอาดิเอาดิเอาดิตรงเครื่องบินอ่ะเอาได้ดิสวยสวยสวยปั๊มไปน้องปั๊มไป
เฮียตัวมา
ตกมาหนึ่งตกมาตกมา
มึงถือศพดิถือศพคนละคนเลยถือศพศพ
สวยสวยสวยควันขึ้นควันขึ้นควันขึ้นควันโกควันโกเอาดิเอาดิดิจะพังแล้วดิดิ
ถือศพดิมึงถือศพดิ
พอแล้ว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 มันพังแล้วมันก็กลับเลยมันซุนจัดเลยที่เหลือกลับเลยเดี๋ยวให้เจฟเล่น
เลยกลับเลยกลับเลยแล้วก็ซ้ำยิงยิง
เฮ้ย standby ที่รถดิมึงถือศพ standby ที่รถเลย
รถมา
รถตัวเองหารถ
กลับมานะ
ตามปักเกอร์กดหน่อยกดหน่อย
หารถซ่อมรถหารถซ่อมรถ
ซ่อมรถซ่อมรถแล้วมึงนับเวลาห่อเลยมึงเคลียร์ย่างกลางไฟอ่ะ แล้วมึงห่อพร้อมกันห่อพร้อมกัน
พร้อมนะนับนะนับนะพร้อมนะ
เดี๋ยวพี่ไป standby service ให้ที่ land โอเคไหม
ไม่คนมันไม่พอดูศพก่อนเดี๋ยวค่อยไป
พวกเรามีคนเล่นอยู่ฝั่งนู้นอ่ะสองคนอ่ะ
ใครมีศพกดวอลหน่อยใครมีศพ
เจฟเคลียร์แล้วอ่ะมา
ห่อใครพี่พ่อ
ห่อแล้วห่อแล้วห่อทำไมอ่ะ
ไอ้มึงห่อก่อนตำรวจมานะ
พี่ห่อไปแล้วห่อเลยปะ
ห่อดิห่อ
เลยพี่ออกเลยนี่
เจ็บเคลียร์ย่างอ่ะตรงนั้นมาหาผมหน่อยดิมันมีตัวนึง
ห่อไปเลยห่อไปเลย
ออกเลยห่อแล้วออกเลยห่อแล้วออกเลย
เจ็บยี่ได้ยินผมปะ
ห่อมาตกรถอ่ะ
ไปศพทีนึงด้วยนะเว้ยอุ้มอ่ะ
ไปเจอพี่ที่แลนด์
ฮัลโหล
พี่ผมห่อมาตกรถอ่ะเมื่อกี้ใครผ่านตามไปไหม
ใครเล่นปืนอ่ะมีใครเห็นกูปะตรง
ศพบอสกัดติด
ตรงแม็กลาเลนอ่ะเนี่ยอยู่กูเนี่ยกูอ่ะยัง มันยังไม่ตายเนี่ยต้องมาช่วยกูซ้ำเนี่ย
ตรงไหนอ่ะพี่
สกายซ้ำพี่สกายซ้ำ
ตรง ไอสนามบินล่างอ่ะ
ผมโดนไล่เพื่อนมันไล่
ตรงไหนนะพี่สนามบินล่างไอตรงที่มันเป็น ที่เขาเรียกว่าอะไร
ตำรวจเข้าไปแล้วฟังตำรวจเข้าไปแล้วคันนึง
เข้าไปแล้วเต็มเลยนะ
สองคัน
สเตเดียมตำรวจสองคันพี่สเตเดียมตำรวจสองคัน
เห็นแม็กลาเลนพี่ปะ
ออกนอกเมืองไปออกนอกเมืองไปออกนอกเมืองออกนอกเมืองไปเลย
ออกนอกเมืองไปเลยออกนอกเมืองไปเลย
คนญาติไล่นะ
ดึงเลยดึงเลยดึง
คือมามาช่วยหน่อยดิปักเกอร์ขับตาม
ไปเลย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 ปล่อยไปเลยไปเลย
เนี่ยมันมีคนนึงอ่ะตรงเนี้ยมาช่วยหน่อยดิเนี่ย
ไหน
ดูคิวขับไปเลยเนาะ
มันไปไหนแล้ววะ
โดนตำรวจไล่เส้นบ้านนกสุดนะพี่
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
ไปยื้อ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 ไป
ยื้อแท็กลำหนึ่งนะ
ออกนอกเมืองละ
เอ้ยมันไปไหนแล้ววะ
กำลังเซตบ้านให้นะกำลังเซตบ้านให้นะ
เนี่ยมันวิ่งกลับไปมันวิ่งย้อนสอนกลับไปเนี่ย
สเตเดียมมีตำรวจคันหนึ่งนะสเตเดียม
ไม่ฉีกออกน้ำเมืองไปเลยฉีกออกน้ำเมือง
ขึ้นไป DG ดิเอ้ยเขาโคเคนนี่ไปเขาโคเคน
เอ้ยมึงได้ยินกูเนี่ยเอ้ยขวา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  S2000 ใครขับวะ นี่ตรงกูเนี่ยแม็กลาเรนเนี่ย เนี่ยเห็นแม็กลาเรนปะเนี่ยอันนี้
ในโกดังอ่ะตรงโกดังอ่ะ
ไม่ใช่ตรงโกดังนั่นไงเนี่ยน่ะมันล้มอยู่น่ะ ล็อกรถด้วยนะภูมิ
หนามกอล์ฟโดนญาติไล่กับ
พี่ยื้ออาวันให้อยู่นะพี่ยื้ออาวัน
มีตำรวจตรงไอ้นี่นะตรงไอ้นี่นะหนามกอล์ฟอ่ะ
ใครจะ service รถอ่ะไป land เขียวนะไป land เขียว
สเตเดียมก็มีสองคันเด้อ
โอ้ฟังนะ service อ่ะตอนเนี้ยมีพี่กับไว้แล้ว
ไปเลยไปเลยที่เหลือไปเลยเดี๋ยวจัดการสองคนก็ได้
แม่งเพนเต็มร้อยฮาเลยกู
ปิดด้านซ้ายดิไว้ปิดด้านซ้ายดิของพี่มันปิดขวาแล้ว
ตอนนี้ผมออกมานอกเมืองนะไอ้ริมเลแล้วริมเล
อยู่เขา DG อยู่เขา DG
พวกอะไรมั่งได้มั่งอ่ะ
ตำรวจสี่คันนะตรงเขาไอแฮมมาฮอลำนึง
โอเค
ไอ้ตรงนี้มาซ้ำยากพี่บ๊อบมันก็45ดีใช่ไหมพี่
30 30 30 30
ดีนะ
ซ้ายไว้ปิดซ้ายพี่ปิดขวาไปแล้ว
มีใครได้
เข้าไป
ห่อตอน10ประมาณ10ประมาณ10
โอเคครับพี่
จะเข้าได้เหรอพี่อย่างเงี้ย
อยู่
คือเอางี้ฝั่งขวาบ้านฮกซุนอ่ะบ้านไดมอนเฮดอ่ะโคตรว่างเลยตำรวจอ่ะไปเล่นกันหน่อยดิ
เฮ้ยเขา DG ไม่มีนะเขา DG ผมก็เล่นชิวนะเนี่ย
ปล้นเลยภูมิ
ฮัลโหลพี่ม่อนเบาเสียงไมค์หน่อยพี่มันดังจัดเลย
ตำรวจ7 คัน
ตัวนี้กูลืมปล้น
ผมปล้นไม่ได้พี่บ๊อบปล้นได้ปะผมปล้นไม่ได้
บ้านแนวยา
ยื้อไป
ยื้อไปตำรวจเขา DG นะเขา DG ตำรวจนะ
เขาค่ายนะผมอยู่เขาค่ายนะ
คนแหกคุกไอชาคุยแล้วใช่ป่ะน้อง
บังให้อยู่พี่บัง
อ่ะยังเลยพี่ยังเลย
นี้ตอนนี้มีมือใครว่างปะทำเป็นกรุ๊ปใหญ่ให้หน่อยดิ
ปิดพี่ปิด
โม่มือว่างโม่อยู่ตรงสวิตเลยน้องอยู่ตรงสวิตเลย
สวยพี่สวยสวย
โอ้โห
เขา DG มีตำรวจนะ
ตำรวจมันเวอร์ไปวะวะ
32อ่ะ
โอ้โห
ข้างในก็ได้พี่
แล้วห่อไปยังใหญ่
โอ้ยังใหญ่อะ
ติดล้อแล้วนะติดล้อแล้วนะติดล้อแล้วนะ
เยอะได้
ดึงไปสี่ล้อดึงไปดึงไปดึงไป
นี่นะคนอุ้มมาอยู่พกอยู่แล้ว50%
ไอ้เหี้ยทำไมตำรวจมันเยอะจังวะไอ้สัตว์
เปิดไว้ก่อนก็ได้พี่รุดแล้วรอเพื่อนเข้าแล้วค่อยปิด
ไม่ได้ทำอะไรมาแรงเขียวนะ
เราหาตัวหลุดก็ได้นะ
มีตำรวจหนึ่งคันนะอย่า
ไม่มึงจะหาตัวหลุดตอนนี้ยังไม่ได้หรอกเพราะสุดท้ายแล้วว่ามันเรายังไม่มีใครเกมเว้ยรอให้มันเกมก่อนแล้วพอเกมตรงไหนบอกเพื่อนแล้วเพื่อนอ่ะไอโม่จะเป็นคนนำกรุ๊ปใหญ่ตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้ไอโม่ไม่มีศพแล้วใครไม่มีศพไปหาไอโม่เลยแล้วพอใครโดนอ่ะก็เรียกไอโม่
ทหารนี่คือในค่ายใช่ไหมตำรวจ
ตรงอุโมงค์ค่ายทหารไม่มีนะ มันน่าจะอยู่แถวเขา DG อะพี่แถวเขา DG ไม่ขี้ผมโดนไล่อยู่เพิ่งหลุดมา
หลุดแล้วผมหลุดแล้ว
นะเดี๋ยวพี่ปิด
ที่อยู่เขา
กันเนอร์ไอกันเนอร์เกมไหมกันเนอร์
ดึงยาวแบบดึงยาวเลย
อยู่เขาไอ้แฮแตกเสียแล้วจะพังไม่มีใครอยู่ใครมา
ลงยากับตำรวจฮอด้วย
กำลังขึ้นไปเล่นโคเคนนะผมกำลังขึ้นไปเล่นโคเคนนะ
เกมชาไหนบอกด้วยนะพี่
บอกเพื่อนนะ
เออเพื่อนใครอยากเกมมาบอกเพื่อน
ย้ำให้เดี๋ยวไปย้ำเดี๋ยวไปย้ำเดี๋ยวไปย้ำ
แซนดี้ชอมีตำรวจนะครับแซนดี้ชอมีตำรวจ
โอเคพี่โอเคโอเค
มันจะมีย้ายคันนึงนะครับกับตำรวจ
ผมวิ่งขับไปโคเคนไม่มีตำรวจสักคันเลยนะ
จ้างคนแหกคุกยัง